ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังนะคะ ก็จะมีไพ่เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสองกองนะคะ กองที่หนึ่งและกองที่สอง เลือกเด็กนะคะ เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ หรือเด็กที่หนึ่ง เขาลืมคุณไปแล้วหรือยังนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกนะคะ รวมถึงร่วมสนับสนุนช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยดูโฆษณา หรือเอ่อการที่สนับสนุนช่องผ่านช่องทางอื่นเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวทางไลน์ได้เลยนะคะ ก็จะมีโปรแบบแชทนะคะ แบบคอลแบบแรนดอมนะคะ ซึ่งแชทตอนนี้จะมี สาม เดือนนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถามแบบไม่จำกัดคำถามเลยนะคะ สามารถทักจองคิวได้นะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ถามแล้วถามอีก หรือใครอยากจะจองทั้งปีนะคะ ก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถามทั้งปีได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานของเขา เขาเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ช่วงนี้ คนคนนี้ค่ะ มีความนิสัยเด็กเนาะ มีความเอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน เขาเป็นคนที่เหมือนก้มหน้าก้มตา เหมือนมีอะไรอยู่ในใจ เหมือนคิดอะไรอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ทำ คิดแต่ไม่ลงมือประมาณนั้น เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ ธนูก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณ พลังงานของคุณเนี่ยเป็น King of Pentacles นะคะ นิ่งเงียบ เฉยชาไร้ความรู้สึกไม่แสดงออก แต่คิด แต่เก็บนะคะ คุณเป็นคนที่เวลารักใครก็รักมั่นคง เวลามีใจให้ใครก็มีใจจริงๆอ่ะ แต่คุณจะไม่ค่อยแสดงออก มันเหมือนเป็นความนิ่ง เป็นเหมือนความเก็บความรู้สึกไว้ แต่ลืมยาก ลืมไม่ลงนะคะ เก็บไว้แบบนั้น ไม่ได้แสดงอาการใดๆ แต่ แต่แอบรู้สึกแบบเจ็บ แอบรู้สึกรัก แอบซ่อนความรู้สึกนั้นไว้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ หนึ่งดาบ ใบที่สอง สองดาบ ใบที่สาม สองถ้วย เอาอะไรมาลืมจ๊ะเนี่ย <laughs> ใบที่สี่นะคะ The World ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งถามว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือจังหรือยังนะคะ ยังไม่ได้ลืม เขามีการส่องมีการดูคุณอยู่ตลอดนะคะ แม้ว่าบางทีเขาจะเป็นคนพูดจาตรง พูดจาแรง หรือก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจน แต่เรากำลังรู้สึกว่าเขากำลังทบทวน หรือกำลังคิดลังเลในความสัมพันธ์ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดความชัดเจนมากขึ้น เขากำลังตัดสินใจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขายังมีความรักให้คุณอยู่มากมาย บอกได้เลยว่าเขามีความรักคุณจริงๆ แล้วก็ยังไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณกับเขามีความสุขร่วมกัน คุณอาจจะเป็นคนที่มาเติมเต็มนะคะ โลกของเขา เขามีคุณเป็นเหมือนโลกอีกใบหรือโลกทั้งใบ หรือคุณทำให้โลกของเขาสดใส แล้วเขาส่องดูคุณในโซเชียลตลอดนะ แล้วทุกครั้งที่ส่องเขาก็จะมีความรู้สึกรัก รู้สึกคิดถึง รู้สึกถึงสิ่งดีๆอ่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่ทำอะไรดีๆให้เขาเยอะมากๆ จนเขาไม่สามารถลืมได้ลง แม้กระทั่งตอนจบกัน ยังเป็นการจบด้วยดี หรือคุณอาจจะไม่เคย แม้จะทำให้เขารู้สึกแย่ หรือมีคำพูดที่ไม่ดีต่อเขา แม้ว่าเขาจะทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจอะไรก็ตาม คุณก็ยังเป็นคนที่ยังดีกับเขาแม้แม้แต่ช่วงวินาทีสุดท้าย อันนี้ในความคิดของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาลืมคุณแล้วหรือยัง บอกเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ยังไม่ลืมจ้า ดีใจด้วยนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นรักออนไลน์ได้นะคะ เกิดวันศุกร์ วันพุธ วันอังคารนะคะ ศุกร์พุธอังคารเสาร์จันทร์นะคะ เลขที่เกี่ยวข้องมันจะเป็นเลขสอง ดูดิคุณกับเขาน่าจะมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ สอง สอง นะ ประมาณนั้นเลย ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักจองคิวทางไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวทางไลน์ก็จะมีแบบแชทแบบคอลแบบแรนดอมนะคะ ซึ่งตอนนี้แชทบอกเลยว่าโปรสุดคุ้มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์สามเดือนไลน์หกเดือนหรือไลน์หนึ่งปี คุณจะถามได้ไม่จำกัดเลยนะ ถามแบบไม่จำกัดคำถาม ถามได้ตลอดนะคะ จนกว่าจะหมดอายุนะคะ โปรเนาะ ทักไปจองคิวได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันพลังงานของเขาค่ะ พลังงานของเขาทำไมมันเป็นความเจ็บคะเนี่ย เสียใจผิดหวังเศร้าใจนะคะ เสียใจผิดหวังเศร้าใจ เสียดายหรือถูกช็อตไปเลยอะรู้สึกแบบ เสียใจกระทันหันหรือมีเรื่องราวเกิดขึ้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาช็อตเขาไปต่อไม่ได้ เขาเจ็บปวดเขาเหมือนแน่นิ่งไปเลยอะมันเป็นความเสียใจผิดหวังหรืออาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นปัญหาหนักและปัญหาใหญ่สำหรับเขาอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณไม่แตกต่างกันเลยนะคะห้าถ้วยนะคะ เศร้าเครียดกังวลใจเสียใจผิดหวังเพิ่งทะเลาะกันมาหรือเปล่า ถ้าเป็นการทะเลาะกันเนี่ยคุณเองก็ยังทำใจไม่ได้ คุณเองก็ยังเสียใจอยู่รู้สึกแบบ ยังยังแบบ มีความรู้สึกน้อย มีความรู้สึกเศร้า รู้สึกแบบว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้น คุณรู้สึกเสียใจมากๆค่ะ แล้วก็ยังคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดี หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงของความเสียใจผิดหวังอยู่ ต่างคนต่างเสียใจนะ เรารู้สึกแบบนั้น คุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ ตัวเขาเมื่อกี้นี้อาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วเขาลืมคุณไปหรือยังในกรณีถ้าคุณทะเลาะกันเลิกกันหรือเพิ่งตัดสินใจห่างจากกันเนาะเพราะไพ่กองที่สองมันเป็นพลังงานเหมือนแบบ เพิ่งเพิ่งอกหักเพิ่งเลิกกันเพิ่งเข้าใจผิดกันเพิ่งทะเลาะกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ใบที่สามเจ็ดดาบ สตาร์ อืม เรามีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยกำลังใช้ความคิดใช้การตัดสินใจ เหมือนกำลังอยู่ในขั้นพิจารณา เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อร่างสร้างความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแต่เขาคนนี้อาจจะเป็นคนนิ่งเงียบนะคะ แต่ในการนิ่งเงียบมันเขาใช้ความคิดเยอะนะแล้วเขาก็ส่องดูคุณตลอดอย่างอย่างเป็นสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วก็ เขาเองก็ยังมีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้น แม้เขาจะไม่ได้แสดงอะไรออกมาค่ะแต่เขายังรอคอยอยู่นะเราว่าเขารอคอยเขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็ได้แต่มันเป็นการเอาแต่ใจด้วยเหตุผลเนาะ เรารู้สึกว่าเขายังรอนะคะรอการง้อรอการขอโอกาสหรือรอทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณนะคะเพราะว่าถ้าลืมคุณเนี่ยมันจะต้องไม่มีความหวังเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แต่เขายังมีความหวังอยู่ เขายังมีความหวังอยู่แล้วเขาก็ยังมีการส่องยังมีการดูยังมีการติดตามนะคะเรื่องราวของคุณ แม้ว่าจะยังไม่ได้ทำอะไรก็ตาม เขายังมีความรู้สึกว่าต้องเยียวยาตัวเองก่อนนะคะ สักพักหนึ่ง แล้วการเยียวยาตัวเองนั่นแปลว่าเขายังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ถ้าลืมคุณได้เขาจะต้องไม่ไม่รู้สึกว่ามันยังมีความเยียวยาอยู่อะถูกไหม แล้วเขาจะลืมได้ยังไงในเมื่อเขาเองก็ยังไม่ได้ปล่อยวางจากคุณจริงๆสักที เพราะว่าถ้ายังมีการส่องยังมีการอยากรู้ข่าวข่าวของคุณอยู่เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกนะบอกนะคะว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองเขาเองก็ยังไม่ได้ลืมคุณ แต่เขายังไม่ได้ทำอะไร มันเหมือนเป็นขั้นตอนการ ไตร่ตรองหรือรอนะคะมากกว่า เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคน ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ หรือเป็นชาวราศีกุม อาจจะเกิดวันพุธนะคะ วันจันทร์วันอังคารวันอาทิตย์นะคะ ประมาณนั้น เรารู้สึกว่าคนไพ่คนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ รอสักระยะหนึ่ง หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายผิดจะง้อก็ง้อได้นะคะ อืม เพราะเขาเองยังไม่ได้ลืมคุณนะ ต้องรีบทำอะไรสักอย่างปรับความเข้าใจกันซะ แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดเนี่ย เขากำลังพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ ยังไงก็ขอให้คุณได้รับข่าวดีนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ส่วนใครอยากดูดวงเพิ่มเติมนะคะ ทักจองคิวทางไลน์ได้ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย